ชาวลัคนาราศีกันย์ นะครับกับดวงชะตาในช่วงครึ่งปีหลัง 2567 ชะตาชีวิตของคุณดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีกันย์รู้สึกบ้างไหมครับว่าดาวพฤหัสขยับย้ายไปอยู่ในเรือนที่ดีแล้วคุณขยับอะไรก็จะคล่องตัวขึ้น ที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกันย์ก็ถูกเพ่งเล็งนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่พอสมควร บางทีทำอะไร ไม่ค่อยถูกใจเขา เขามักจะมีข้อจำกัดให้กับเรา บางทีหายใจแรงก็ผิด นะครับทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวก็ตามแต่ว่าดาวพฤหัสเมื่อขยับย้ายตรงนี้ แล้วย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับเป็นเรือนที่9นับจากชะตาลัคนาราศีกันย์ ไปเดินได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรอยู่กับดาวมนุษย์อยู่ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์แล้วคิดจะเดินทาง คิดนะครับจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของตัวเองมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเข้ามา แล้วสิ่งสำคัญที่จะมีบทบาทแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นคือเรื่องความรัก ความรักนี่แหละครับจะเป็นตัวโยงให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีการเปลี่ยนแปลงมันจะมาจากคู่ครองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการลงทุนหรือการทำอะไรใหม่ๆผมใช้คำว่าความรักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามมีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้นนะครับ อย่างไรก็ดีในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงเดือนที่คุณนั้นมีความรู้สึก อารมณ์อื่นๆจุกจิกอยู่บ้างในเรื่องของการเงินมีความรู้สึกว่าเงินเข้ามาและถูกใช้ไปได้เข้ามาและถูกใช้ไปมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นขาดวินัยในเรื่องของการเงินไปสักนิดหนึ่งพอเข้าช่วงประมาณเดือนตุลากรกฎาสิงหานะครับช่วงนี้เรามัดระวังเรื่องเงินกันยาตุลาปั๊บ happy ขึ้นขยับดีขึ้น นะครับไปจนถึงประมาณปลายปีฉะนั้นคุณจะอาจจะยังติดติดนิดๆในช่วงประมาณกรกฎาสิงหาพอเข้ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาชะตาชีวิตของคุณนั้นมีความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเจน มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัดเจนแล้วคุณก็จะเป็นชาวลัคนาราศีกันย์ที่ทำอะไร นะครับสำเร็จ นะครับทำอะไร10อย่างสำเร็จไปแล้ว 7-8 อย่างเอ้ยเยอะนะเฮ้ย นะครับ สำเร็จแบบเห็นผลลัพธ์เลยเนี่ยนะครับ ทีนี้ ผมต้องบอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีกันย์ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักมาก่อนหน้านี้ นะครับคงต้องบอกเสริมว่ามันจะขยับเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นและทำให้คุณปลอดโปร่งขึ้นเพราะชาวลัคนาราศีกันย์อ่อนไหวกับสิ่งเหล่านี้แต่เมื่อความรักมัน happy ขึ้นเมื่อคุณสบายใจขึ้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี สิ่งหนึ่งที่ผมจะติงและเตือนให้ระวังนะครับ ระวังมิจฉาชีพ ระวังคนมาแบบคือถ้าเกิดว่าไม่ได้สนิทกันจริงๆนะฮะ จะมาชวนไปลงทุนเนี่ยดูให้รอบคอบเลยถึงแม้สนิทก็ขอให้ดูให้ดีคือดวงคุณมีโอกาสไปลงทุนจริงแต่ต้องเป็นการลงทุนที่ผ่านการคิดแบบรอบคอบของชาวลัคนาราศีกันแล้วอย่าไปลงทุนซีซัวอย่าไปลงทุนแค่เกรงใจอย่าไปลงทุนเพราะว่าคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดีขอให้ดูให้รอบคอบ นะแต่ก็เชื่อครับว่าจะมีความสำเร็จเข้ามาโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสจะดันให้มันสำเร็จได้เริ่มทำแล้วก็น่าจะไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจ ใครที่คิดอยากจะไปดูสินค้ามาขายจากต่างประเทศใครที่อยากจะขยับก้าวไปอีกทิศทางหนึ่งในเรื่องของงานก็จะมีความสำเร็จเข้ามานานับประการอีกอย่างหนึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าชาวลัคนาราศีกันในช่วงครึ่งปีหลังฟังให้ดีนะครับ ก่อนหน้านี้ คุณมีไอเดียมากมายที่อยากจะทำ แล้วก็ทำไปแล้วบ้างทำไปครึ่งๆกลางๆบ้าง ยังไม่ค่อยสำเร็จเพราะที่ผ่านมาดาวมันก็ไม่ใช่เดินจะดีอะไรนักหนาพอเข้าช่วงจังหวะตรงนี้ครึ่งปีหลังผมว่าความสำเร็จ นะครับคุณสะกดคำว่าสำเร็จได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วเป็นอะไรที่ลงทุนไปแล้วมันได้คืน ลงทุนไปแล้วมันเห็นผลลัพธ์ แล้วคุณจะได้บริวารที่ดีมาช่วยงานชาวลัคนาราศีกันอย่าไปคิดว่าจะไปทำอะไรคนเดียวแล้วสำเร็จพยายามหาคนมาช่วยซึ่งผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า จะนำพาความสำเร็จมาให้คุณแบบทับเท่าทวีคูณ เป็นความสำเร็จที่อยู่บนพื้นฐานของชาวลัคนาราศีกันที่อาจจะเอาสิ่งเก่าๆที่เคยคิดมาก่อนหน้านี้แล้วทำไปแล้วบ้างหรือว่าทำไปแล้วบางส่วนเอามาปัดฝุ่นทำใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังมีความสำเร็จแน่นอนแต่ครึ่งปีหลังต้องเร็วต้องกล้าตัดสินใจช้าไม่ได้นะครับมันจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในเวลาอันกำหนดให้คุณต้องทำและทำให้มันเร็วขึ้นแล้วความเจริญก้าวหน้าจะยิ่งเข้ามาแบบทับเท่าทวีคูณ นะครับผมเชื่ออย่างนั้นสุดท้ายนี้ขอบอกอีกนิดหนึ่ง ชาวลัคนาราศีกัน อย่าได้กลัวการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของลูกน้อง ใครที่ทำงานให้เราแล้วสร้างปัญหาไม่ค่อยแฮปปี้นะครับอย่าได้กลัวว่าจะต้องเปลี่ยนลูกน้องอีกแล้ว เปลี่ยนเลยแล้วเดี๋ยวชะตาชีวิตคุณจะมีความสำเร็จอาจจะมีลูกน้องใหม่ๆมาปนกับคนเก่าๆที่เก่งๆแล้วก็ทำให้องค์กรมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดี คิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการ ไปก่อนครับสวัสดีครับ